สวัสดีค่ะ ต่อไปก็จะเจอกับชาวราศีเมษนะคะ ในเดือนสิบนะคะ ในเดือนตุลานะคะ ว่าไพ่อยากบอกอะไรนะคะชาวราศีเมษนะคะตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะทำงานกับคนจำนวนเยอะไหมอาจจะการพูดคุยกัน อาจจะไม่ค่อยลงตัวบ้างอะไรบ้างนะคะ คุณชาวราศีเมษแต่ก็ไม่มีอะไรนะคะ จะเดี๋ยวก็ดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวก็กลับมาพูดคุยกันเหมือนเดิม ถ้าคนไม่พูดคุยกันเนาะนะคะพอมาตำแหน่งเงินนะคะตำแหน่งเงินคุณก็คิดตั้งแต่แบบเก็บเงินอะไรไหมนะคะ เก็บเงินซื้อหรือว่าเก็บเงินผ่อนซื้อทรัพย์สินสมบัติตัวเองไหมนะคะ พอมาตำแหน่งเงินนะคะ โอเค ทีนี้ก็มาตำแหน่งเรื่องตำแหน่งเรื่องความรักนะคะชาวราศีเมษสีเมษคะความรักเหมือน การคุยกันคุณอยู่กับคนจำนวนเยอะไหมนะคะ การคุยกันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่เนาะเหมือนไม่ค่อยคุยกันแต่ก็ไม่มีอะไรเนาะเพราะอาจจะเป้าหมายคิดเรื่องเงินมากกว่านะคะชาวราศีเมษนะคะ โดยอพอตำแหน่งคนมีคนโสดนะคะ คนโสดก็ไม่ค่อยหวานนะคะ อาจจะมีเข้ามาให้คุยบ้างอะไรบ้าง แต่ว่ารู้สึกว่าการคุยกันหรือแค่เจอกันแล้วก็ไปไหมนะคะชาวราศีเมษนะคะ ในเดือนตุลานะคะนะคะ อาจจะมีเครียดบ้างอะไรบ้าง หรือว่าเพิ่งเลิกไหมเพิ่งเลิกคุยกับใครไหมนะคะสำหรับคนโสดชาวราศีเมษนะคะ ก็ที่แน่ๆนะคะ คือไพ่สรุปบอกว่าให้คุณเหมือนตั้งใจสร้างอนาคตสร้างตัวเองนะคะ ให้กล้าๆหน่อยนะคะ ถ้าคิดจะสร้างอนาคตสร้างตัวเองตอนนี้นะคะ แล้วมันจะได้นะคะ แล้วก็เหมือนให้ในช่วงนี้กำลังคิดอยากไปเที่ยวอะไรไหมนะคะชาวราศีเมษนะคะ คิดเรื่องเที่ยวอะไรไหมเนาะนะคะ พอมาตำแหน่งคนโสดรู้สึกว่าเพิ่งทะเลาะกันไหมหรือยังไงนะคะ คนโสดความรักไม่ค่อยหวานนะคะชาวราศีเมษนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะ